จะไปกับมึงทิว
โอ้ยกูไม่ได้เป็นปิดไมค์หรอกเล่นคนเดียว
โมโหว่ะ อยากเป็นฆาตกรอ่ะ แม่งทุกคนผมไม่ได้เป็นว่ะ ใช่กูด้วยว่ะ ไฟดับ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  แก้ไฟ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 อุ้ย อุ้ยสีส้ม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 จากท่อสีส้มจากท่อสีส้มจากท่อสีส้มจากท่อ สีส้มขึ้นจากท่อโอ้ยกินกับตาเลยตอนไฟดับ สีส้มสีส้มเลย
ไป
อ่าขอ
ทำไมอ่ะ
อ่าผมขอ
ทำไมแจ๊บอ่ะ
ผมขอสืบพยานเพิ่มครับผมขอสืบพยานเพิ่มครับนี่
เมื่อกี้เลย อ่ะเดี๋ยวตูขอพูดก่อนนะ
ทำไมแจ๊บอ่ะทำไมแจ๊บอ่ะ
ตูนเราอยู่ด้วยกันนะตูน
ใช่แต่เมื่อกี้ตูนเห็นขึ้นมาจากท่อเพราะตอนแรกไฟดับใช่ป่ะแล้วมันจะเห็นวงเล็กนิดเดียวแล้วคราวนี้ตูนเห็นแขนเหลือบๆเป็นสีส้ม แล้วตูนก็มาเดินห้องใหญ่ที่เกิดอะมาเจอศพ
อ่า มีใครเห็นจับนอกเหนือจากที่คนอื่นเห็นไหมมีใครเห็นสีส้มนอกจาก
เฮ้ย
ไม่เห็นกูไม่เห็นแจ๊บ
คนอื่น กูก็ไม่เห็นเหมือนกันกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วะ
เนี่ยเกมไวเชื่อผม
อ่ะ
เกมไว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อีกแล้วเหรอ คำนี้อีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้วเหรอ
คำว่าเกมไวอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
ถ้าไม่ใช่แจ๊บถ้าไม่ใช่แจ๊บนี้ตูนกับจิงนะจำเลยที่สองนะ
โอเคเอาเลย
อ่าอ่าโอเค
ตูนโบยกูตูน โบยกู
<laughs>
No.
ไม่ได้หรอกแจ๊บไปบายฆาตกร
ตูนอยู่กับกู
อ่า
อ่า
ไอ้เหี้ยกูเห็นแขน
ไม่เนียนไม่เนียน
<laughs>
โอ้ขึ้นมาเป็นมนุษย์กบเลยอะ
กล้องเป็นก็รู้
ปิดละปิดละ
อ้าว โหลครับ
กูอยู่กับป้อง
ไหนอ่ะ
ป้องกูอยู่กับมึงนะ
เออ
เมื่อกี้ผมเดินสวนกับสีนึงอยู่จำไม่ได้ว่าสีไหนอ่ะ เดิน
อืม
ตูนไหมเนี่ยตูน
สวนก็ โดน
เจอศพอยู่ห้องไหนเจอศพอยู่ห้องไหน
ไหมเนี่ย
ไม่ต้องถามผมไม่ได้เป็นคน
นี่อุกกาบาตนี่คือห้องไหนวะ
เจอ
ไม่กด
น้องลินเจอสีน้ำตาลเจอ
ไหวคือห้องไหนอ่ะ
แถวห้องยิงอุกกาบาต
เขาพิมพ์ว่าอะไร
โอ้
แถวห้องอุกกาบาต
น้องบอกแถวห้อง weapon อะห้องยิงอุกกาบาตคือห้อง weapon อะ
ห้องยิงอุกกาบาตนี่คือห้องไหนห้องขวาบนปะ
ไม่รู้อ่ะ
ขวาบน
ใช่
เอ้า
สมควรตายทั้งคู่อยู่แล้วสองคนนี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตายคู่เลยเหรอ เห็น
เอ้าแต่เราไม่เห็นใครเลยนะป้องตรง
ห้องอาวุธอ่ะ
ทำงานเป็นทีมแล้วเหรอ
เออกูเก็บใบไม้อยู่
ผมมาซ่อมไฟอะครับตอนไฟดับอะ ไม่อยู่ห้องนั้นด้วย
ไม่มีเบาะแสเลย
ใช่
ต้องแรนดอมแล้ว
แต่เมื่อกี้มีคนเดิน
ไม่ต้องใจเย็นๆ
แต่เมื่อกี้มีคนเดินสวนผมจำไม่ได้สีอะไร
นึกดีๆนึกดี
จำไม่ได้จริงแต่ว่ามีคนเดินสวนกับผมอยู่
ก็ไปอยู่กับไอ้ตูนดีกว่า
ม่วงเปล่าม่วงเปล่า
แล้วผม skip ก่อนนะ
ๆม่วงเงียบเลยนะสีม่วง
เพราะไม่งั้นมันเสียเปรียบ
เออ
อ้าวเงียบนะเงียบนี้ก็ต้องโหวตสินะ
หัวเราะหัวเราะ
เอาไง
โหวต
บวชด้วยเหรอ
skip skip
เลยโหวตเลย
โหวตใคร
skip ก่อน
โหวตมึงอะ
กด skip
อ้าว
หลอกหลอกหลอก
skip แล้วกัน
โด
กูไปกับมึงป้อง
เสร็จกูรอกูซาโบทาแค่นั้นแหละทุกอย่างก็จบ โอเค สวยงามมากน้องลิน
โคตรชั่ว
สวัสดีทำงานเป็นทีม
เออชั่ว
เดินมาด้วยกันด้วย
อะไรวะแม่งไม่น่าไว้ใจเลยแต่ไอ้ตูนแม่งเป็นโจร
เอาคืนดิ เอาคืนทิวก่อนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรส่วนตัวกูบอกเลยส่วนตัวกับกูมากอะดอกเมื่อกี้
ตูนโจรอาฆาต
ไอ้เหี้ย
รอมานาน
เดินมาแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ ปวดหัวเลย
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วไอ้เฮียนี่
ใครวะนี่แพนเค้ก
ไอ้เฮียป้อง
มา ไอสัตว์มากันครบมากันครบ
แพนเค้ก กูตามมึงเองบักแพนเค้ก
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ
อีแพนเค้ก
โอ้
เมื่อกี้ใครเรียกอีแพนเค้ก
อีแพนเค้กอีแพนเค้กไปแล้ว
ผมเจอสีเขียวอยู่ใกล้สีชมพูมากที่สุดที่โดนฆ่า
ไม่ใช่กู
สีเขียวนี่คือสีเขียวนี่เหรอจริง
กูอยู่บนขวา
เขาเป็นหนึ่งในคนที่บอกว่าเขาจะตามแพนเค้กไปทุกที่
โดนตรงไหน
แต่ไม่ใช่กูกูฆ่ากับมัน
ทุกคนคิดว่าไงวะ
โดนตรงไหนโดนตรงไหน
กี่คนนี่
ไอตูนชัวร์ไอตูนยังไม่ตาย
เกี่ยวเหี้ย
ที่เห็นศพไหนเห็นศพอยู่ไหน
ศพอยู่ข้างห้องบักจิงอยู่เลยห้องศพอยู่ข้างห้องสีเขียวอยู่เลย
ตรงไหนอะ
ห้องไหนกูอยู่ห้องบนขวา
ไอห้อง
กูอยู่บนขวา
บนขวาที่อยู่ติดกับที่สแกนมือห้องที่อยู่ติดกับสแกน
กูเพิ่งลงมาจากที่สแกนมือ
ป้องชื่ออะไรวะป้อง
ป้องตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้คนที่บอกว่าตามป้องตลอดอะ
ใคร
ไอ้เหี้ย
กูจะโหวตป้องซะหน่อย
ไม่คือมึง
กูจะฆ่ามันทำไมถ้ากูตามมัน
ไม่คำถามคือมึงถ้ามึงตามมาตลอดอะมึงก็ต้องเห็นคนฆ่าเปล่าวะ
ไม่กูขึ้นไปสแกนมือแล้วบอกปอมมันก็หาย
อ่า
มึงก็เห็นกูสแกนมืออยู่ทิว
มีมูลนะมีมูลนะ
มึงก็อยู่กับกู
มีมูล
กูไม่รู้
อยู่กับกูทิวตอนสแกนมือ
ฆาตกรสองคนกูโหวตก่อนแล้วกัน
กูไม่โหวต
มึงโบยกูอีกแล้วทิวทิวมึงโบยอีกแล้วนะ
ใคร
ทิวมึงมาสเต็ปโบยนะ
อ่ะถ้าตาหน้าถ้ามึงไม่ใช่แล้วตาหน้าเขาโหวตกูก็แพ้แค่นั้นแหละ
ป๋ามึงใส่ใครป๋ามึงใส่ใคร
บักทิวไม่ใช่กู
กูกด
ไม่รู้อะ
แอปมึงก็เห็นอยู่กูสแกนมือ
ไม่รู้ว่ากูใส่ไอตูนแล้ว
ไม่มีมูลครับไม่มีมูล
ใครที่ไม่โหวตเขียวแล้วเขียวเป็นนี่น่าสงสัยบอกเลยถ้าเขียวเป็นแล้วใครไม่โหวต
เลยอีก
นะกูไม่ได้ใส่มึงไอ้เหี้ย
จูดนี่คือใครวะ
กู
อ้าว
ชิบหายแล้ว ปิดไมค์
เอาตายสองเลยวะ
เจอศพตรงไหนอ่ะ
สองเลยวะเจอไหนอ่ะ
สีดำเดินตามหลังเขามา
อ่า
เดินก็เดินตามหลังมาไงแต่ว่าศพอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละนี่คือตรงไหนซ้ายสุดอะซ้าย
มันอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้ข้างล่างตรงกลางๆป่ะหรือเรียกตรงไหนวะไอ้ตรงที่กำลังจะไปปิดไอ้เครื่อง
ผมสแกนมืออยู่ข้างบนน่ะผมไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลย
เออ
ขอไม่
สแกนมืออยู่ฝั่งซ้าย
ขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันอันนี้
อ๋อ
เอาไง
โหวตทิวโหวตทิว
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้กูส่วนตัวไอ้
เดี๋ยว
อ๋อมันไม่ได้อยู่ในห้องอ่ะ มันเป็นทาง
มันทางโล่งๆอ่ะ ตรงพื้นอ่ะ
มีใครยืนยันได้ไหมว่าทิวทำอะไร
พื้นที่มีหิมะอันนี้ตูไม่รู้ดูเจอเดินเดินเจอ
ขออนุญาตสืบพยานครับเขาใส่ร้ายผมครับ
ได้ไหมว่าทิวทำอะไรอยู่นี่นุ้ยทำอะไรอยู่สีขาว
มันบอกว่ามันกดเสาอยู่มีคนอยู่ไหม
อยู่กูกดเสาบนอยู่ไม่มีคน
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
ไม่มี ตูนอยู่สีม่วงสีม่วงอยู่
กูก็กดเสาอยู่
แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าตูนเนี้ยเสียงสั่นๆนะเสียงเป็นสั่น
ใช่ไง
อ้าว
ตูนนี่สีอะไรครับนี่
สีดำเนี่ยตูนอยู่กับสีม่วงไงก็บอกเดินตาม
ว่าใช่
อยู่กับสีม่วงอ๋อยืนยันได้แล้วกูว่าสีขาวกับสีส้มเนี่ยแหละฆาตกรโหวตโหวตโหวต
เอ้ยแล้วทำไมเรานัวจังอะฮะ
ผมว่าสีดำครับผมขอโหวตสีดำครับผมรู้สึกว่าเสียงเขาสั่นครับผมจับเท็จเขาได้
โหวตสีขาวกับสีดำครับเพราะว่าเขาไปด้วยกันแล้วก็
เดี๋ยวไปด้วยกันผมอยู่กับสีม่วง
โคตรเดามึงอะเดากว่าเพื่อนเลย
เฮ้ยไม่สีขาวกับ
เดี๋ยว
เอาสีส้ม
ผมตั้งใจทำภารกิจของผมต่อละ
โอ้โห
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าดำ
เห็นไหมบอกแล้ว
ไอ้ตูนมึงปิดปาก
แล้วเกี่ยวอะไรกับกู
กูฆ่ายับอ่ะตาเนี้ย
ไอ้ตูนมึงปิดปากกูก่อนเลยเหรอ
มึงคุยกับกูที่ทิวเกี่ยวอะไรกับกู
บอกแล้วว่าสีดำ